นายห้างประสิทธิ์อาคาไพชานะครับบริษัทห้างยาตราใบห่อ โอ้โหน็อกอีกหรือเปล่าครับน่าจะเหมาเลยครับทั้งรายการ
ครับเพชรสมุยนี่ถือว่าเป็นสายเลือดของแชมป์โลกโดยตรงนะครับเป็นลูกชายของเด่นเก้าแสนกระทิงแดงยิมครับอดีตแชมป์โลกในรุ่น ฟลายเวท ดับเบิลยู บี เอ นะครับแหม ลูกชายวันนี้ครับอายุสิบเก้าปีครับจะแหมเจริญตามรอยผู้พ่อได้หรือเปล่าครับไฟนี้นี่เป็นด่านทดสอบครั้งแรกครับ
เอาแล้วครับ สู้แล้วครับ
ไม่ต้องร้องรำทำเพลงคุณชัยทัศน์
ลมหนาว
ประเภทฝนตกไม่ต้องตั้งเขาครับเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงอ้าวยังใหม่ถอดด้ามยังใหม่ถอดด้าม
เปิด เรียกว่าเปิดหน้าท้าดวลครับ หรือว่า
ไม่กลัวเหมือนกันนะครับลมหนาวก็ใกล้เข้ามาแล้วครับที่ชัยภูมิลมหนาว
โอ้เย็นแล้วครับยี่สิบห้าองศา อ่า งานเทศกาลดอกกระเจียวบานแล้วครับ เปิดงานวันพรุ่งนี้ครับ
อ้าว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 
ที่อุทยานป่าหินงามทุ่งกระเจียวบ้านไร่
เพชรสมุยจะหนาวไม่หนาวครับลูกชายของเด่นเก้าแสน เอาละครับลูกไม้จะหล่นไกลต้นหรือว่าหล่นใต้โคนต้นไม่สนครับลมหนาวลูกใครผมไม่รู้จักบนเวทีผมสู้อย่างเดียว
วัดดวงจริงๆครับ
อ้าวเสือสิบเอ็ดตัวมาแล้วอีก สามพัน เฮียบุ้งสระบุรีสุขอนันต์ปาร์คอีก สามพัน โอ้ยถูกใจถูกใจอย่างนี้ถูกใจ
ก็คู่แรกนั้น เอกตะวันจบยกหกครับปิดท้ายคู่ห้าจบยกไหนครับน่าสนใจมาก
โอ้โห นี่เป็นสายเลือดใหม่ของ Galaxy Boxing Promotion ครับคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ ไม่ต้องดูหน้าเสือไม่ต้องถามว่าลูกเต้าเหล่าใครครับลมหนาวไม่สนทั้งนั้นแหละครับ
ก็ใหม่ป้ายแดงเจอกันครับ ยังไม่พ้นลันอินทั้งคู่ มีพักหน่อยครับมีพักหน่อย
ประเภทร้อนวิชาครับร้อนวิชา ไม่สนครับอ้าวแลกด้วยสวนคืนเลย เพชรสมุยนักชกสายเลือดมุสลิมลูกชายแท้ๆของเด่นเก้าแสนเดี๋ยวกลับ
เมื่อไหร่ที่เจอกับความกลัว อย่าถอย จงเผชิญหน้ากับมัน มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สอนให้ทุกคน
สายเลือดของเด่นเก้าแสนครับแวฮามะ เจอกับลมหนาวสิทธิ์เบอร์ลิน ต่อยกันแบบเปิดหน้าแล้ววัดกันเลยครับด้วยหมัดและหัวใจ ขอบคุณนะครับบริษัทเครื่องดื่มรีเจนซี่ บริษัทเชฟโรเลตเชลประเทศไทยจำกัดบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดบริษัทห้างยาตราเสือสิบเอ็ดตัวบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดและบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ยกที่สองคู่ปิดท้ายรายการ
คู่นี้นี่
อ้าวลุ้นกันต่อครับ เป็นคู่ปิดท้ายรายการที่มีความสนุกตื่นเต้นครับวัดดวงเลยครับ ว่าจะออกฝั่งไหนครับ
คู่นี้นี่น่าจะวัดกันที่หัวใจนะครับว่าใครจะใจหินกว่ากันครับก็ดูแลฝีไม้ลายมือนี่ใกล้เคียงกันอ้าวแม่เพชรสมุย จะถอดใจหรือเปล่าครับเจอหนักๆแบบนี้
ใครไวกว่าใครแม่นกว่าครับ
อ้าวแล้วครับ จังหวะฝีมือใกล้เคียงกันครับอยู่ที่ลูกแม่นแล้วครับอยู่ที่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีคุณพ่อตะโกนยังไงก็ไม่ได้ยินแล้วครับตอนนี้หูอื้อ
พ่ออยู่ข้างล่างครับลูกอยู่ข้างบน ข้างบนนั้นเป็นหน้าที่ของลูกแล้วครับหูอื้อหมดแล้วครับไม่ได้ยินแล้วครับว่าพ่อตะโกนให้สั่งให้ทำอะไร
โอ้โหโอ้โห แม่น่าจะเป็นคู่เดือดประจำเดือนนี้ได้เลยครับทีมงานของ Galaxy วันที่สี่เจอกันที่จังหวัดพิจิตรนะครับพี่น้องครับ
ครับวันที่สี่ครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับเริ่มบ่ายสองโมงครึ่งที่สนามมวยชั่วคราวมา
นี่ครับนั่นครับคุณพ่อครับเด่นเก้าแสน ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับ นึกถึงตัวเองสมัยในอดีตนะครับต้นๆก็อย่างนี้เลยครับประสิทธิ์ประสาทยังไม่แข็งครับวิชา
ก็สายเลือดดีเลยครับสายเลือดดี
ครับ
ชักเหนื่อยครับลมหนาวเร่งเยอะไปโอ้ยชักเหนื่อยครับเอาละครับมาครับเป็นโอกาสของเพชรสมุยบ้างเอาละครับความไม่ความความไม่ความ
อ้าว
เอา
ไม่ทราบว่าใครจะใครจะน็อกใครครับ
อ่าน้ำพริกกุ้งเสียบสุราษฎร์ธานีบ้านของเด่นเก้าแสนมาแล้วเปรี้ยงเข้าไปลมหนาวก็ยังบวกอ้าวใครที่ใครอยู่ใครที่ใครอยู่
โดน โดนไปด้วยกันครับ กลายเป็นถูกคู่ดูสนุก
โอ้ย ทนไม่ไหวครับเฮียพุ่มสระบุรีนายห้างเชิดชัยบอกเอาไปเลยคนละ สามพัน บาทหล่นไม่หล่น แม่หล่นไม่หล่นก็ต้องให้นะครับต่อยสมันมันอย่างนี้
ปิดท้ายรายการของการถ่ายทอดสดวันนี้เพชรสมุยเกียรตินิวัฒน์กับลมหนาวสิทธิ์เบอร์ศักดิ์เบอร์ลินครับ สู้กันแบบเต็มที่เลยครับเลือดนักสู้ แดงนั่นนี่คุณพ่อครับข้างล่างนั้นลูกสาวนะครับลูกชายต่อยอยู่ข้างบน แฟนมวยที่หนองใหญ่ครับคืนวันพรุ่งนี้ รายการมวยส่งเสริมการท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานแล้วนะครับเริ่มที่บ้านหนองใหญ่ตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปเชิญครับ ขอบคุณแหลมทองการแพทย์ บริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัด บริษัททางยาตราใบห่อประกันชีวิต เอ ไอ เอ และ Accord Prevail Electric หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัด
อ่ะลุ้นกันต่อครับเป่ายิงฉุบเลยนะครับจะออกหัวหรือก้อยแดงหรือน้ำเงินวัดกันเลยครับ โอ้โหดูครับอ้าวเริ่มจะแม่นขึ้นเพชรสมุยนานๆมาทีนึง
แต่ก็อึดนะครับลูกอึดลูกทนมีพอๆกันครับ ต่างคนต่างโดนด้วยกัน แต่ว่ายังไม่มีใครถูกนับยังไม่มีใครถึงกันน็อก
ขออนุญาตหายใจนิดนึงครับ เร่งกันมาแต่ต้นยกแรก อ้าวครับพอออกซิเจนเต็มปอดใส่กันต่อใส่กันต่อลูกผู้ชายลูกผู้ชายอ้าวใครดีใครอยู่ เล่นลำตัวเล่นลำตัวครับล้วงท้องล้วงท้องตัวชักแข็งครับ
ต่อย ต่อยบนไม่อยู่ต่อยล่างอาจอยู่ได้ครับ ตัดลำตัวชายโครง นึกอะไรได้ก็เอาแล้วครับ ใหม่ต่อใหม่เจอกัน แม่แฟนมวยไม่หนีนะครับโดยเฉพาะนักศึกษาของม.กรุงเทพธนบุรี ไม่หนีไปไหนครับ เรียกว่าดูกันจนจบรายการไปเลย
ไม่ดูไม่ได้ครับมวยอย่างนี้ ดูแล้วสนุกตื่นเต้นครับ
โอ้ใครจะทนมากกว่าครับ ใครจะอึดมากกว่า ดูครับช้าลงไปเหมือนกันนะครับ ทายาทของเจ้ามะเด่นเก้าแสนคือเพชรสมุยนะครับกางเกงแดง เอาเลยครับ สู้กันสนุกจริงๆครับโอ้ หมดยกครับ ยังคู่ขี้และสูสีครับ